สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้นะครับผม มื้อนี้พากรีดยางผ่าฝนอีกมื้อครับ ฝนตกรินครับผม ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ครับนี่ ครับผม ถามว่าได้เวลาหยอดยัง ได้แล้วครับ เบิ่งน้ำยางออกนะครับผม คือมันสิออกเป็นพิเศษเลยครับ สังเกตดูว่า ผมบ่ได้ใส่ฮอร์โมนหรือยาเร่งแล้วนะครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่ผมสิบ่ใส่ครับผม เป็นการล้างฮอร์โมน ผมสิใส่ฮอร์โมนธรรมชาตินะครับ ฮอร์โมนธรรมชาติก็คือฝนนะครับ ฝนนี่มันสิเร่ง เบิ่ง สังเกตเบิ่งครับ อย่างอันนี้เพิ่งกรีดแล้วบางอย่างนี่แหละครับ นี่ เดี๋ยวเห็นบ่ สังเกต มันสิออกเป็นพิเศษเลยครับ ออกเป็นพิเศษเลยครับ ช่วงก่อนที่ฝนสิตกบ่ เป็นอย่างนี้มันดี นี่ สังเกตบ่ครับผม แต่ละต้น แต่ละต้นนะครับ นี่ เบิ่งต้นนี้ครับ ต้นน้อยก็ออกสมน้อยละ แต่นี่เบิ่งเนี่ยครับ เบิ่ง เห็นบ่ครับ เบิ่ง พาไปเบิ่ง <coughs> ถามว่าได้เวลาหยอดยัง ได้แล้วครับ ได้แล้ว ภายใน 30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งนี่ น้ำยางเขาจะได้เพิ่มเป็นพิเศษครับผม เกือบทุกต้นนะครับผม ที่ออกแบบนี้ครับผม ออกลักษณะแบบนี้ จักนาทีแล้วนี่ อ๋อ นาทีกว่าแค่นี้แหล้วครับเนาะ ผมฟ้าวหยอดน้ำกรดแล้วคือกัน เพราะว่าก้อนใหญ่กำลังสิมา อันนี้ทับหน้ามันครับ อันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นี่ครับ นี่ ย้อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเห็นอยู่นี่ ครับผม ทับหน้ามัน ทับใหญ่กำลังมา ผมก็สิได้หยอดละ ครับผม น้ำยางมันสิออกเป็นพิเศษเลยครับ ก่อนฝนสิตก ครับผม โอเคครับผม แค่นี้แหละเนาะ ตัดสาย ตัดคลิปไปเลย เริ่มมาแล้วครับ <laughs> ดีนะว่าตกริน ครับผม แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ